บางครั้งชัยชนะไม่ได้อยู่ที่การสู้ แต่การถอยให้เหมือนไม่ได้ถอยแล้ววางหมากใหม่ สมัยสามก๊กกองทัพวุยก๊กเคยใช้กลยุทธ์นี้ เมื่อถูกกองทัพจกก๊กกดดันหนัก พวกเขาสั่งทหารตั้งค่ายหลอกวางธงปักคบเพลิงเต็มที่ แล้วถอนกำลังเงียบๆกลางดึกผ่านทางลับ พอศัตรูบุกเข้ามาเจอแต่ค่ายร้าง ส่วนตัวจริงไปตั้งรับพร้อมโต้กลับไกลออกไปแล้ว กลยุทธ์นี้คือการถอยตัวจริงแต่ทิ้งตัวปลอมให้ศัตรูหลงกลทำให้เขาโจมตีเปล่าๆเสียพลังงาน เหมาะกับสถานการณ์ที่ต้องถอนกำลังหลีกเลี่ยงการเสียหายโดยตรง ทิ้งโครงการเก่าให้คู่แข่งแย่งกัน ปล่อยให้เขาเสียทรัพยากร ขณะที่เราลงทุนกับโปรเจกต์ใหม่ที่มีศักยภาพสูงกว่า เมื่อถูกกดดันหนักๆบางครั้งการถอยออกมาเงียบๆคือการเปิดพื้นที่ให้ตั้งหลักและเลือกเกมที่ตัวเองได้เปรียบ ถอยอย่างมีชั้นเชิงไม่ใช่การแพ้ แต่คือการหลอกล่อให้ศัตรูโจมตีในที่ว่างเปล่า เสียแรงเปล่าโดยไม่ได้อะไร การรู้จักถอยอย่างมีศิลปะสำคัญไม่แพ้การบุกอย่างดุดัน คนที่รู้ว่าเมื่อไหร่ควรปล่อยเงาให้ศัตรูหลง ย่อมกุมชัยชนะได้ในระยะยาว นี่คือกลยุทธ์ที่ ยี่สิบเอ็ด จาก 36 กลยุทธ์จีนโบราณ จิ้งหรีดทองลอกคราบ ถอนตัวแนบเนียน ทิ้งเงาลวงหลอกศัตรู ถอยอย่างแนบเนียนเพื่อรอจังหวะตีกลับ ถอยอย่างมีแผนดีกว่ารุกแบบไร้ทิศทาง